สวัสดีครับพบกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมตลาด ชุมชน อีกแห่งหนึ่งของอำเภอแม่ทานะครับ เป็นตลาดที่ ขายของ ของป่า ของจากธรรมชาตินะครับ จะเป็นตลาดที่ไหนเราไปชมกันเลยนะครับ ครับ ที่นั่นคือ ตลาด ชุมชน บ้านดอยแก้วนะครับ ตลาดชุมชนบ้านดอยแก้วก็ขาย จำพวกของพื้นเมืองและของฝากต่างๆนะครับ เป็นตลาดวิถีชุมชน ที่เอาของ จาก ป่าจากเขาลงมาขายนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ผักกาดสวนเนาะ
ขายผักกาดจอเจ้า
ผักกาดสวนเนาะ
กระสวนปลอดสารเจ้า
ครับ
สารปลอดสาร
นี่มาขายทุกวันเนาะ
เจ้าขายทุกวันเลย
ครับอันนี้ก็เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ
ปลอดสารพิษผักบ้านเฮาเนี่ยค่ะ
ครับ
หนอกบ้านนา เก้าบาทเจ้า
อ่ะ
ปลอดสารนะเจ้าบัดแต่งได้เอามาสักครั้ง
อันนี้ก็เป็นมะเขือมะเขือเทศนะครับปลอดสารพิษนะครับ
เขือเทศ ขายถูกๆเจ้า ปลอดสารพิษหมดเลยเจ้า ทำหัวห้าสิบได้เลย ได้เลยสำหรับน้องแดง คุณป้าประหยัด
<laughs> อันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับ
กล้วยเจ้า
กล้วยฟักทอง
มีกินส้มบ้านเฮาที่ส้มเมืองเมือง
นะครับ
สามหัว
เราไปดูข้างในกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เครื่องแกงเครื่องลาบเครื่องซ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักปลอดสารพิษ จากสวนจากป่านะครับ อันนี้เขาเรียกว่าถั่ว ถั่วอะไรนะครับเนี่ย อ๋อครับเก็บจากไร่ เก็บจากไร่มาเนาะ ครับครับขอบคุณครับ อันนี้ก็มี ใบย่านาง ต้นจะข้านนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ข้าวหลามนะครับ ไม้ข้าวหลามที่ยัง สดๆจากป่าเลยนะครับตัดมานะครับ กล้วย อันนี้ อันนี้เป็นไม้จะข่าน คือเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ สามถุงห้าสิบละครับ <laughs> ครับสตรอเบอรี่ก็มีนะครับเนี่ย นี่เป็นสตรอเบอรี่นะครับจากสวน อันนี้เป็นลูกอะไร เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นฮอว่าลูกอย่างครับนี่
รวมเพลงฝรั่งเข้มพูดบหรี่เจ้า
อ๋อกะ อันนี้จากสวนเนาะ อันนี้เขียดแห้งนะครับ เขียดแห้งหรือว่า กบ หนังกบนะครับ ปลาก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น อะโวคาโดนะครับ ลูกใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย นี่ลูกใหญ่มากเลย <laughs> โอ้โห
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
<laughs> ขายดีอะครับ ครับ
มะเขือก็ใหญ่เหมือนกัน
อันนี้มะเขือ <laughs> มะเขือใหญ่มะเขือยาวนะครับ คนขายว่าอย่างนั้นนะครับ มีถั่วฝักยาวนะครับ ร้านนี้มีแต่
ห้าบาท
ของ
ขายถูกมากเลย
ครับ
ดูถั่วฝักยาวมัดห้าบาท
ครับ อันนี้ขายที่นี่เมินแล้วเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ขายดีก่อน
ดีหนา
ดีเนาะ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ข้าวสาลีข้าวเหนียวเจ้าสามบาท สามโลร้อยเจ้า เอาสองถุงเจ้า สามโล สามโลจ้ะ
อันนี้ก็เป็นบัวหิมะนะครับ บัวหิมะ มี ฟักทองนะครับลูกโตๆเลยนะครับสิบห้าบาทเองนะครับ กล้วยไม้ก็มีขายนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นกล้วยไม้เพาะเองนะครับ ผักกาด
ว่ามันปีเสลียมก็ได้รวมได้เลย
นี่ก็เป็นมะเขือ อันนี้ก็เป็น เป็นยอดตาลนะครับ ปีตาลนะครับ อันนี้ก็เป็นเมล็ดถั่วดำนะครับ
ข้าวสาลีซาวบาทเจ้าเหนียวนุ่มเจ้าเหลือร้านแล้วนะคะนึ่งมาใหม่ๆเลยเจ้าผักกาดห้าบาทห้าบาทสามบาท
อันนี้ก็เป็นผักหวานนะครับ ผักหวาน
กะหล่ำดอกปลอดสารพิษเจ้าใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก จากสวนนะครับ นี่ครับในบรรยากาศในตลาด คนก็จะเยอะมากนะครับ
มีการมาทานหรอ
ถ้าใครได้ผ่านไปผ่านมาแถว แม่ทา ก็มาแวะ มาแวะ เที่ยวเดินชมก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันอยู่ในป่านะครับ แต่ภาษาเหนือบอก เขาเรียกว่ามะมื่น ครับ อันนี้ก็กล้วยปิ้งครับ กล้วยปิ้งอร่อยนะครับเนี่ย ปิ้งจากเตาธรรมชาตินะครับ อร่อย อันนี้ก็เป็นแมลง แมงดานะครับ แมงดา แมงขชอน แมลงต่างๆนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นหนอนอย่างน้อง อ๋อ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ หนอนใหม่นะครับ ขายดีก่อน นี่ก็เป็นบัวสวรรค์ นี่ครับ พืช พืชผักปลอดสารพิษนะครับ ปลอดสารพิษทุกอย่างนะครับ อันนี้มีอ่องปูด้วยนะครับ เนี่ย คนขายก็น่ารักเนาะ ดู ขายดีก็
เหม็นขนาดโลบานี่นะ
อันนี้ก็เป็น เป็นเห็ดนะครับ หัว อันนี้ก็เป็นเผือกนะครับ เผือกนึ่ง อันนี้ก็เป็นมะ เป็นมันม่วงนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นมะขามป้อมนะครับ ลูกโตมากเลยนะครับ เนี่ย เท่าลูกมะนาวเลยนะครับ นี่ก็เป็นของฝากนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นมะเขือม่วงนะครับ มะเขือขาว ถั่วพลูก็มีนะครับ
อ๋อ
ขายดีกว่าครับ ขายดีเนาะ อันนี้มะเขือม่วง มะขามป้อมนะครับ เม็ดโตๆนะครับ
นั่น
อันนี้เป็นห้องอย่างนี้
พริกไทยนะคะ
อ๋อ อันนี้พริกไทยนะครับ
ควายเจ้า สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ฮกควายนะครับ
ปลาย่างมาใหม่ๆเลยเจ้าถุงละหกสิบบาท
ฮกควาย ฮกควาย ลกนะครับ ลกควาย
ควายตัวสองร้อยห้าสิบเจ้า
อันนี้ก็กบ
มาใหม่ๆเลยเจ้ามา
กันนี้ก็นกกระทานะครับ
เล่ๆหนังสาร
นี่ครับกบทอดนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็เป็นดอก ดอก ทางภาษาเหนือบอกว่าดอกยางแลวนะครับ ออกในป่านะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดลม ช่วงนี้ก็จะออกเยอะหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นถั่ว ถั่วจากป่านะครับ อันนี้ก็เป็นปลานะครับ ปลาสลิด
มะกอกแม่ห้าบาทนะเจ้า
อันนี้เป็นเขียดนะครับ เขียดแห้งนะครับ เขียดแห้งนะครับ เป็น
จับปลาจอมค่ะสามสิบห้าบาทเจ้า
อันนี้มีจ่ายคนละครึ่งด้วยนะครับ
ร้อยเอาเก้าสิบบาทเลยเจ้า
อันนี้ก็เป็นมะกอกอะครับ
ถ้าแมวสองอันได้สาม
ลูก มะกอก
สามอันได้ห้าสิบ
เพราะช่วงนี้
เมินแบบเสียมันเป็นงาแห้งอ่ะ
ก็จะออกเยอะหน่อย เพราะว่า
เนี่ยแม่มันจะเป็นก้อนแล้วก็สีมันจะดำ
เป็นหน้ามันเนาะ
งามแห้งนะ
มะกอกเอาไว้ใส่ส้มตำนะครับ อร่อย
สามห้าสองถุงลดห้าบาท น้ำบัตรได้อะแม่สามห้าค่ะงาครับงาใหม่ๆเนอะ
อันนี้ก็เป็น
งาขี้ม่อน
เป็นงาครับ
งาขี้ม่อน
ครับ งาที่เขาเอาไปปลูกงานะครับ
เอาไปนุกเข้าลูก เอาไปทำข้าวเหนียวข้าวนุกงา
ครับ ขายดีอะครับ
ครับครับ
ครับ
ยาย
ขายดีเนาะ
อ่าครับครับ
งาใหม่ตำแล้วถุงละยี่สิบบาทนะครับ
โนโนมา
YouTube อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรครับยาย
มะแขวนค่ะ
มะแขวนเนาะ <laughs> เอาไว้ใส่ลาบเนาะ
เอาไว้ใส่ลาบใส่แกงผักกาด
ครับ อันนี้เครื่องลาบทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นถั่วเน่านะครับ
อย่างเจ้า อันนี้ซาบาทค่ะ ค่ะหลานก็ยังมา
<laughs> อันนี้ก็เป็น เป็นพริกหยวกนะครับ ขายดีไหมครับ อันนี้ขายทุกอย่างเนาะ ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเนาะ
อย่างปลอดสารพิษ
ครับ มะถั่วนะครับ ฝักยาวมากนะครับ ยาวมากเลยนะครับ เนี่ย ถั่วม่วงนะครับ ฝักยาว
ดอกงิ้วก็มีนี่เจ้า
ดอกงิ้ว อันนี้ดอกงิ้วนะครับ ไม่ใช่ว่าต้น <laughs> ไม่ได้ปีนต้นงิ้วนะครับ ไม่เป็นดอกมันนะครับ เอาไว้ใส่แกงแคเนาะ ภาษาเหนือว่าแกงแคนะครับ
เขาทำขนมจีนในนี้
ครับ ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดมะขามอ่อนนะครับ เอาไว้ยำเนาะ นี่ก็เป็นเห็ดลมครับ เห็ดลมเยอะมากเลยนะครับ
แล้วเขาแคบเจ้า
เห็ดลมผักหวาน
เจ้า
อันนี้ข้าวแคบ ข้าวควบนะครับ
แคบเจ้า
ภาษาเหนือว่าข้าวแคบ
เกี่ยวได้เอามาซื้อ
ของเยอะมากนะครับ อันนี้ซื้อไปไม่ต้องไปไปล้างไปอะไรแล้วครับ ขอล้างให้เสร็จ ไปถึงก็แกงได้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าปรีตาล แกงใส่แกงใส่แกงเผ็ดใส่ไก่อร่อยนะครับ เนี่ย อันนี้ที่แกะแล้วก็มีนะครับ ยอดมะพร้าวนะครับ อันนี้ที่ยังไม่ได้แกะนะครับ เก็บสามารถเก็บไว้นานนะครับ อันนี้เกาลัดอร่อยครับ ครับเที่ยวชมตลาด ทาดอยแก้วนะครับอันนี้ก็ร้าน ไม่ใช่ว่ามีแต่เฉพาะของสดนะครับของกิน ได้เลยก็มีนะครับนี่คือ ร้านควายน้อยนึ่งนะครับ นี่ครับควายน้อยนึ่ง มี มีเอ็นเอ็นนึ่งด้วย
เป็นน่องควายนึ่งเจ้า
น่อง ครับขายดีไหมครับ
ขายดีเจ้า นี่เป็นพวกควายนึ่งนะคะ
อ่าครับ อันนี้
นี่เป็นควายน้อยนึ่งเจ้า
ครับ
นี่เป็นเอ็นน่องควายนึ่งค่ะ
ครับ
ไก่นึ่งสมุนไพรค่ะ
ไก่นึ่งสมุนไพรนะครับแล้ว
ข้างในนี่เป็นแป้งนมย่างไส้ย่างอะค่ะ
ครับ
พวกควายนึ่งนะเจ้า ไส้ตันนึ่ง
ขาย แล้วก็ขายยังไงครับนี่
พวกควายนี่ขีดห้าสิบบาทค่ะ
ขีดห้าสิบบาทนะครับ ครับแม่ค้าก็ใจดีนะครับปากหวานพูดเพราะด้วยนะครับ
แม่ค้าไม่สวยใจดี
อันนี้คืออะไรครับนี่
นี่เป็นจิ้นควายจิ้นมัดหนึ่งเจ้า
ครับ
ดูได้ค่ะตรงในมีที่นั่งบรรยากาศดีๆเลยค่ะ
ข้างในเลยครับ
ไอ้อย่างดีเจ้า
อันนี้ก็มีน้ำพริกแดงด้วยนะครับนี่ น้ำพริกแดงนะครับเนี่ย
เป็นน่องควายค่ะน้ำพริกตาแดงเจ้า ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกคาเนอะจุดเด็ดโคตรอร่อยนะคะ มันลาหมาสุดตาม
น้ำพริกข่านะครับเนี่ย
ข้างในมีที่นั่งบรรยากาศดีๆเลยนะคะ
อันนี้น้ำพริกข่า เอาไว้จิ้มกับ
ถ้าไม่คากินกับจิ้นนึ่งก็ได้กินกับ
กับ
กินกับไหนก็ได้ค่ะ
เอาไว้จิ้มกับ เนื้อ เนื้อย่างเนื้อนึ่งก็ได้นะครับ
ห้าสิบบาททำแล้วหักก่อน นั่งได้ค่ะ ข้างในมีที่นั่ง
เดินตลาดผ่านไปผ่านมา เหนื่อยๆก็พัก มากินข้าวได้นะครับ มี
ถ้าแบบแวะร้านควายนั่นนี่แสดงว่ามาก็ถึง แม่ทานะคะ
อันนี้ตลาดอะไรครับ
ตลาดชุมชนบ้านทาดอยแก้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับแถวนี้ก็เป็นโซนไม้ดอก เป็นกล้วยไม้นะครับ สวยมากครับ อันนี้กล้วยไม้จริงๆนะครับไม่ใช่ดอกกระดาษนะครับเนี่ย สวยมากครับ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะของกินของของขายนะครับ มี ดอกไม้กล้วยไม้ก็มีขายนะครับ นี่ก็สวยมากนะครับเนี่ย ดอกไม้จริงๆนะครับ ดอก
สวยได้อย่างเดียว
นี่ก็ดอกเอื้อง ดอกกล้วยไม้ ภาษาเหนือบอกว่าดอกเป็นดอกเอื้องนะครับ ฟาแลน ไม่
ดอกมันสวยนะล่ะหุ่นใหญ่
ดอกใหญ่สวยมากครับ
สามปอยเหรอที่ตาพวกเราไปสามปอย
นี่ครับ ถ้าใครได้ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ ติดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับ ขาล่องไปเชียงใหม่นะครับ ลงดอยขุนตาลมาก็ถึงแล้วนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตปิดคลิป ช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม